เอาละฮะนี่ละกะทำละมารังของหมอลำขั้นขึ้นมายกแล่คงเดินพอละบ่เปลี่ยนบ่แบกกะลอนย้อนลอนไฟบ่อนเดินพอบ่แม่นว่าละสิไปก็เลยละไปลอนต่อกว่าว่ามันละเสียวออกแบ่งแล่นหันหันก็สิเล่งน้ำมันแล่นไปทั่วแก้มนะรอเด้อพอรอให้ตรงขอแวงมันโยกใจของตัวโยกขวาสูบนั้นตัวขึ้นลงสากอนเล่งให้แห้งเล่งให้อ่อนภาษากอนฟังเสียงจากเสียงคอยเสียงแห่งบ่แรงดันดินบองแล้วจากกันก็จะค่อยเริ่มต่อว่าเหยียบคาดเขาเกียร์ไอเอาเงินก่อนได้บ่เปล่าดอกล่ำบ้านเจ้าของ <laughs> ยายเถ่า นี่แหละแม่ใหญ่ มาแล้วมาเด้อมาเด้อ ไอ้รักไอ้รักแม่ฮักเจ้ามาแล้วไอ้รัก เอาละฮะนี่ละกะทำละมารังของหมอลำนะขั้นขึ้นมายกเล่คงเดินพอละบ่เห็นบอมแปะกะลนย้อนลนไฟบอนเดินพอบ่แม่นว่าละสิไปเลี้ยวไฟลนดองก็ประมาณละเสียวออกไปแล่นหันหันก็สิเล่งน้ำมันละละไปทั่วแก้มนะลอนเดินพอลอให้ตรงขอเวียงมันโยกใจของตัวโยกขวาสูบนั้นตัวขึ้นลงสากอนเล่งให้แห้งมันให้อ่อนภาษาละก่อนฟังเสียงเสียงคอยเสียงแห่งว่าแรงดันดินบ่แล้วจากกันก็จะค่อยเริ่มตะวันยามคาดเขาเกียนบางที่เครื่องมันเสียบ่หอละไปได้โลดส่วนหมอลำนี่เนื้อพอละก็คือนอหล่นละตะแลกมันไปยังบ่ทันเดินไปก็ละละเบิ่นเกียร์หนึ่งต่อจากกันนี่ก็จึงเปลี่ยนใส่เกียร์สองส่วนสายตานี่ก็มองใส่ขวางเลื่อนหน้าต่อจากกันตั้งท่าเปลี่ยนใส่เกียร์สามไปพองามงามตาตาว่าเดินเกียร์สี่ให้พวกน้องพวกพี่ละแม่ป้าพอลุงตาหลอดผู้หูสูงพอตู้แม่โซนในตอนนี้ละผู้ใดตอนนี้จะฟังฟ้ากันบนละบอนตั้งใจบาตาหอนฟังไว้เจ้าที่ฟังท่านบอมในตอนนี้ผมความก็ไหวก็ย่อคู่ให้เจ้าอดฟังดูซ้อมไปเรื่อยๆในตอนนี้ความมือไอ้หัวเขาในพงบ่ทันขึ้นเสียงสูงว่าลำเพลินเลื่อนเตยบ่ทันโดเอื้องเอ่ยบ่ลาเอ่ยนวลเอ่ยลำไปแบบเฉยๆบ่ทันดินทันย้อนขามฟังผมกะบ่ทันจะบ่ยองใส่ยองขวาละขนวดของผมในกะนิ่งต่อหอบ่ทันฝันทันแก เอาละฮะนี่ละกะเบาสามนันสากอนเดละนายปันละย้ายคำก่อนไปเอาเงินสากอน ขอบคุณครับแม่ใบสุดสวยผู้เงินหลายกว่าหมูในวังโพน <laughs> จากน้อยก็ติดตามกันมาตอนต้นเนาะ ลอยแรกแขกมันคือให้มา100 บาทขึ้นไปจึง100 ล้านเด้อแม่เด้อ ได้ยินบ่ละลูกชายที่แถมพร ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> 100 บาทเป็น อีแม่ใบแล้วเอาเงินมาให้100 บาทบ่ได้ขาดดีๆตนเจ้ากะปอนมาอีแม่เอ้ยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสเด้อแม่เด้อปรากฏในวังคนอย่าถูกจรเงินใส่แพ้สบายเลือซอยกันเน้นละพ้อยลอยสั่งมโนไม่ใจหวังยากแต่นั้นนอได้นี่ให้โอโมคูสุแนวเด้อแม่ใบเด้อ ปรารถนาอยากได้แก้วเงินคำวนินถาอยากได้รถได้ลาให้ลังหุ้มเด้อตนเจ้าคิดอยากเอาดวงแก้วสับพันอยู่พ่อก่อนเต้นพ่อก่อนมันต่ำให้สับพันอยู่ก็ให้ได้ดอกงา มีลูกสายล้านสายก็จะได้ดื้อด้านจ้าตันให้เสียฟังเจ้าสิไปทางหลังหรือสิมาทางหน้าขอให้เทวดาจงนำตุ้มกันนำตอง ละให้มีคนหักหอมความถึงย้อขลยกยองโอ้ยเจ้า แม่น ว่าดีแม่ใบเอ้ ยโอ้ยนะโอ้ยจะมันคักเนาะเพิ่นในลูกไส้เพิ่นบ่ไปใส่มาใส่สิลุกขึ้นฟ้อนน้ำมาละเอายาวก็ได้ยาวก็ให้เราได้ฟ้อนมากันน่ะ <laughs> มาเด้อหมอลำผู้หญิงมาเด้อ อันนี้ลำขาได้เนี่ยหมอลำสมมุติหมอลำแท้เพิ่นกินข้าวอยู่ สวัสดีครับมาจะทายไก่ไอ้หือทายไกลๆเนี่ย <laughs> ตื่นกล้อง <laughs> เอาละฮะนี่ละก็เบาตามนางสากรเดละนายบัลละนายเด้อแม่นคำกับบัตละเติมตามเรื่องสิเดือนขอขอไปรอฟังบันไม่เดินขอขอไปรอฟังบันไม่แล้วนั้นเด้อสัตว์ไทยพี่น้องฟังบันบอนเรื่องซ้ำอันนี้เพิ่นนั่นแล้วไอ้วินเลยเมืองบัดนี้แม่สมนั่นเตรียมเงินมาแล้วโอ้ยนอลุงเอ้ย เอาละฮะนี่เพิ่นนั่นแล้วมาลำลำนี่ขอบคุณครับนี่แม่ข่อยปีใหม่ ขอให้อายุมันคนยืนเด้อแม่เด้ออยู่น้ำลูกน้ำเต้าฟอนหมอลำไปน้ำกันพูนจาก120 ปีผลเด้อแม่ มาถ่ายรูปก่อนหน่อยมาถ่ายรูปก่อน
กล้องไหนดิ